Hello. Ah.
เห็นไหม
นับเลยพี่
Ada satu dua.
ใส่เลย
Okay, okay. On the way.
เบกา
Okay, 我买sekarang.
你也无，
Ah, okay.
你敢会使听的无？
Ada ikan tak? Apa ikan?
莫人讲这个，我打去打过两个月。
烧棒，烧棒头来的。
有八股啦。
高就会无无。
แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะฮะ ผมก็ได้ปลาอีกหนึ่งตัวครับ
别加好无？
นะฮะ จากเนี่ยครับ เทมเพลตนะครับ ซีเล็กนะครับ พี อี สามสี่ ครับ
我会教伊
นะฮะกระเหยื่อ stick bait ครับ ผิวน้ำครับ เนี่ยฮะ ดูเลยครับ
对啦，这个
ไตลิกกี้นะครับ เขาเป็นคนชี้หมายมานะครับ ผมก็ตีตามนั่นแหละครับ เนี่ยดูฮะ วางก่อนเลยนี่ดู โอเค thank you เนี่ยนะครับ อ่าประมาณสักสี่โลได้ไหมฮะสี่โลห้าโลประมาณนี้ครับ ไม่รู้เป็นปลาฝูงหรือเปล่า เนี่ยฮะ โอ้โหเฉาะเข้าไปเต็มๆเลยครับ
要马甲，
นี่นะ
芝麻鸡都没有。
อ่าครับ เดี๋ยวผมจะตามฝูงกระทงล่มต่อฮะตรงนั้นนะมีฝูงขึ้นอยู่หลายฝูงเลยนะครับ ผมตีมาประมาณสักสองชั่วโมงครับ ได้แต่เฉียดมันตามมาข้างเรือฮะ